ผมมีรายได้ดนตรีกลางคืนนะครับ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทครับผมนะฮะใช่แล้วครับฟังไม่ผิดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับนะครับผมตองนะครับมือกีตาร์วง Up to Night และก็มักกะสันนะครับนะฮะสวัสดีพี่ๆน้องๆนักดนตรีกลางคืนนะครับทุกคนด้วยนะครับนะฮะที่เข้ามาชมคลิปนี้เลยครับหรือว่าคนที่สนใจนะครับกำลังจะเล่นดนตรีกลางคืนด้วยนะครับผม โอเคนะครับแนะนำตัวกันไปแล้วนะครับนะฮะก็ผมเล่นอยู่สองวงครับตามที่บอกนะครับ Up to Night จะเป็นวงโฟล์ของผมนะครับแล้วก็มักกะสันเนี่ยจะเป็นวงแบรนด์นะครับที่เล่นกันรอบดึกนะครับนะฮะอ่าโอเควันนี้ผมมีนะครับนะฮะเจ็ดข้อนะครับที่ทำให้คุณมีรายได้จากการเล่นดนตรีกลางคืนมากขึ้นและมั่นคงมากขึ้นนะครับผมนะฮะวันนี้ผมมีทั้งหมดเจ็ดหัวข้อนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับผมสิ่งที่คุณต้องมีนะครับนะฮะในการเล่นกลางคืนนะครับคืออุปกรณ์นั่นเองนะครับนะฮะอุปกรณ์ที่ จะใช้เนี่ยผมถือว่ามันเป็นการลงทุนชนิดหนึ่งนะการเล่นดนตรีใครบอกว่าไม่ลงทุนมันก็ลงทุนนะครับนะฮะกับเครื่องดนตรีที่เราจะนำออกไปทำมาหากินแล้วกันนะครับนะฮะไงก็
Yes.
ซื้อให้มันมีมาตรฐานนิดนึงนะครับผมนะฮะให้มันแบบว่าทำงานได้อ่านะครับนะฮะก็ของเหล่านี้นะครับนะฮะก็ขึ้นอยู่ที่ต้นทุนของแต่ละคนนะครับนะฮะงบของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับนะฮะยังไงก็
Okay.
หาเครื่องไม้เครื่องมือดนตรีนะครับนะฮะออกไปทำงานให้มันมีมาตรฐานแล้วกันนะครับนะฮะ ส่วนที่ผมใช้งานนะครับนะฮะอยากจะเสริมเรื่องการเล่นโฟล์ของผมเนี่ยกีตาร์โปร่งอ่ะ ผมจะมี looper หนึ่งอันนะครับนะฮะไว้อัดตอนโซโล่นะครับนะฮะ เพื่อเผื่อแบบบางเพลงอย่างเงี้ยคอร์ดท่อนฮุกหรือว่าคอร์ดท่อน verse อย่างเงี้ยสามารถนำไปใช้ตอนท่อนโซโล่ได้ก็ มี loop ไว้ก็ดีนะครับนะฮะอันนี้เป็นเคล็ดลับของผมอีกอย่างหนึ่งเวลาผมเล่นโฟล์กนะครับนะฮะแล้วก็ reverb ครับผมนะฮะไว้ใช้กับกีตาร์โปร่งเราจะมีแบบเสียง reverb ที่เราชอบเราก็ต่อออก mix ออกไปแล้วก็ช่าง sound เนี่ยเขาก็จะไม่ต้องใส่ reverb อะไรอะไรให้เราเลยนะครับนะฮะก็ช่วยทำให้แบบว่าดนตรีช่วยทำให้กีตาร์ของเราเนี่ยเพราะขึ้นอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับนะฮะ ครับผมนะฮะแล้วก็การเตรียมตัวมาเล่นดนตรีกลางคืนนะครับคุณต้องคิดเลยนะครับว่าคุณต้องมีเพลงเก็บเยอะมากๆนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพลงที่กำลังฮิตอยู่หรือว่าเป็นเพลงที่แบบอมตะ all time อะไรเงี้ยนะครับนะฮะคุณก็ต้องเล่นได้นะครับผม เก็บเพลงให้เยอะเตรียมตัวให้พร้อมครับผม สำหรับมือกีตาร์หรือมือเบสนะครับนะฮะที่ จะมาเล่นดนตรีกลางคืนนะครับนะฮะสิ่งที่คุณควรจะทำได้คือ transpose key ครับผม นะครับนะฮะคุณควร transpose key ได้นะครับอย่างเช่นผมจะแนะนำเอ่อผมจะผมจะยกตัวอย่างสถานการณ์นะครับนะฮะที่คุณจะต้องเจอนะครับเวลาคุณเล่นดนตรีกลางคืนมีลูกค้าขอเพลงมาแต่สมมุติว่าวงเราเนี่ยเป็นวงนักร้องชายครับแล้วเขาขอเพลงผู้หญิงมาอย่างเงี้ย อ่ะฮะคุณจะไปแบบเล่นเล่นเล่นคีย์แบบของผู้หญิงก็ไม่ได้โอ้โหนักร้องชายตะเบงเสียงแตกเสียงหายแน่นอนนะครับคุณก็ต้องเปลี่ยนคีย์เนี่ยจากเพลงผู้หญิงอ่ะเป็นคีย์ที่
Nope.
support กับนักร้องชายเรา เช่นเดียวกันนะครับนะฮะกับการเล่นกับนักร้องหญิงนะครับนะฮะถ้ามีลูกค้าขอเพลงผู้ชายมา คุณก็ต้องอ่า transpose key นะครับเพลงผู้ชายนั้นให้นักร้องหญิงเราร้องได้ด้วยเช่นกันครับผมโอเคข้อสองนะครับสิ่งที่ คุณควรจะมีนะครับ สำหรับผมเลยนะถ้าสังเกตดูผมไม่ชอบไป ผมไม่ค่อยผมผมเรียกว่าผมไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ชอบแล้วกัน ผมไม่ค่อยแปะกับใคร เวลาผมออกไปเล่นดนตรีกลางคืน ผมจะไปเล่นกับทีม ทีมที่ซ้อมด้วยกันทีมที่เป็นทีมจริงๆอ่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาคุณเล่นกับทีมเนี่ยเหมือนคุณได้มีการฝึกซ้อม ได้มีการนัดท่อน ได้มีการทำอะไรต่ออะไรนะครับนะฮะเวลาเล่นมันจะไม่เคอะเขิน เวลาเล่นเนี่ยเราจะรู้กันว่าแต่ละคนเนี่ยจะเล่นยังไง และเราจะเล่นยังไงนะครับ เล่นกับทีมดีครับผมสำหรับความคิดผมนะนะครับแนวคิดของสมาชิกในทีมเราเนี่ยก็อาจจะ อาจจะชอบไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะแต่ว่ายังไงก็ขอให้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับผมว่าเวลามันทำงานมันจะ happy นะครับผมแล้วก็ เรื่อง การแต่งตัวด้วยนะครับนะฮะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเป็นการบ่งบอก
Yes.
รสนิยมแฟชั่นของคุณนะครับผมจะเน้นให้มันแบบ ดูดีพอดูดีแบบเรียบง่ายอะไรอย่างนี้นะครับนะฮะคงไม่มีแบบเจ้าของร้านอาหารร้านไหนแบบอยากให้คุณใส่เสื้อย้วยๆขาดๆอะไรไปเล่นนะครับคุณก็ต้องแบบดูกาลเทศะบางทีบางที่แบบลูกค้าเป็นกลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มแบบคนมีตังค์นิดนึงนะครับเราก็แบบแต่งตัวให้มันสุภาพนิดนึงนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยเข้ามาแบบ พัฒนามักกะสันเนี่ยอีกหนึ่งอย่างนะตอนที่ผมเข้ามาอยู่ที่แรกเนี่ยอย่างเช่นเลยผมยกตัวอย่าง น้องท็อปนะครับนะฮะนักร้องสุดหล่อของวงผมเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับนะฮะก่อนที่ ก่อนที่เขาจะปรับปรุงสไตล์การแต่งตัวเสื้อผ้าทรงผมนะครับไปดูครับ before แล้วมาดู after ครับผม เป็นไงฮะคุณจะเห็นข้อแตกต่างกันชัดเจนนะครับนะฮะว่า before กับ after เนี่ยน้องต๊อบเขาเป็นไงมั่งนะครับแล้วคุณก็ตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วกันว่า ในฐานะที่คุณเป็นลูกค้าคุณมาดูเนี่ยหรือว่าคุณเป็นเจ้าของร้านที่คุณดูอยู่ คุณชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับผมโอเคข้อสามกันแล้วนะครับนะฮะข้อสามข้อนี้เลย ผมจะแบ่ง part การทำงานของดนตรีกลางคืนเนี่ย จำแนกหลักๆนะครับเป็นสองพวกนะครับผม จำพวกที่หนึ่งนะครับนะฮะ คือพี่ๆนักดนตรีหรือว่าเพื่อนๆนักดนตรีนะครับนะฮะที่เป็นสาย skill นะครับอ่าสาย skill อ่าพี่ๆพวกนี้นะครับนะฮะเขาจะมีแบบว่าฝีมือดนตรีเนี่ยที่แบบ skill สูงมากๆนะครับนะฮะแบบผมได้รู้จักกับพี่ๆหลายคนนะอ่าฮะแล้วแบบ rate ค่าตัวเขาอ่ะก็จะแตกต่างกับนักดนตรีกลางคืนทั่วไป อ่าฮะเพราะว่ารายได้ที่เขาได้มาเนี่ยหรือว่าค่าค่าเล่นดนตรีของเขาเนี่ยมาจากฝีมือการฝึกฝนของเขาล้วนๆนะครับนะฮะซึ่งแตกต่างกับผมเนี่ย คนละขุมคนละโยชน์นะครับเรื่อง skill นะครับนะฮะ ก็ผมเองก็ไม่รู้ rate ราคาค่าตัวของพี่ๆเขาชัดเจนนะครับนะฮะแต่ว่าก็สูงอยู่นะครับนะฮะตามแบบว่าร้านอาหารชื่อดังนะครับแถวๆเกษตรนวมินทร์นะครับหรือว่าแถวอนุสาวรีย์หรือว่าข้าวสารนะครับผมนะฮะก็จะมีพี่ๆที่เขาแบบเป็นสาย skill อยู่เหมือนกันนะครับแต่หลักที่ผมจะมาพูดวันนี้คือสาย entertain ครับผมนะฮะซึ่งผม ยอมรับเลยกับตัวเองนะครับว่า มักกะสันเนี่ยเป็นวงสาย entertain นะครับคือเล่นดนตรียังไงก็ได้นะครับนะฮะให้คนดูสนุกให้คนดูเต้นอ่านะครับซึ่งจะแตกต่างกับสาย skill อีกไปค่อนข้างค่อนข้างแตกต่างกันนะครับนะฮะ สาย entertain คือทำยังไงนะครับผมนะครับผมจะให้คุณนึกเสมอว่า สมมติว่าร้านร้านหนึ่งอ่ะจ้างคุณด้วย rate ราคาเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทนะครับนะฮะ อีกวงหนึ่ง เล่นได้เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันเล่นร้านเดียวกันเนี่ยแหละครับผมแต่มือกีตาร์มือเบส แบบ เล่นแบบ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปนะครับนะฮะ แบบไม่มี feel ร่วมไม่มีความสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะ ปล่อยให้นักร้องเขาทำหน้าที่ไปคนเดียวนะครับ แต่คิดในมุมกลับกันนะครับนะฮะอีกวงหนึ่งเล่นได้เจ็ดร้อยนะครับวงผมเล่นได้เจ็ดร้อยบาทเท่ากันนะครับผมวิ่งผมกระโดดผมเฮ ผมทำให้ลูกค้าเฮลได้นะครับนะฮะ มีส่วนร่วมมาทุกคนเวลากระโดดก็กระโดดพร้อมกันเวลาจะทำอะไรก็ทำพร้อมกัน ภาพที่มองขึ้นมานะครับนะฮะลูกค้าเขาจะสนุกนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมทำตรงนี้มาเนี่ยเจ้าของร้านชอบครับผมนะฮะคุณก็ลองคิดดูเหมือนกันนะครับนะฮะเจ็ดร้อยบาทเท่ากันนะครับแต่ทำไมมาตรฐานวงไม่เท่ากันนะครับ
มีอีกไหม มีอีกไหม ท่อนนี้พร้อมๆกันขอดังๆเลยนะครับ คอยบอกตัวเองว่าต้องมี ช่วยผมหน่อยแล้วที่เธอ ยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวันแต่ต้องบอกไปอย่างนั้นเท่าไรแต่ว่าส่งเพลง อยู่อีกแน่ หมดเวลา ทุกคน แต่สิ่งที่เหลือ ลองให้กับ
พยายามครับผมนะฮะถ้าคุณจะเล่นเหมือนทั่วไปมันก็จะเป็นเหมือนวงทั่วไปครับก็คือแบบมันทั่วไปอ่ะเออนั่นแหละนะครับแต่ถ้าคุณจะทำให้มัน perform มันขึ้นสนุกขึ้นคุณก็ต้องมี feel ร่วมกับทุกคนนะครับผม นะฮะแล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่าทำให้ตัวผมเนี่ย มีงานเยอะได้นะครับนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ไมโครโฟนครับผมนะฮะผมสามารถแซวลูกค้าได้แบบมีกาลเทศะนะครับ แซวลูกค้าได้ผมบิ้วลูกค้าได้ผมทำให้ลูกค้าเฮได้นะครับนะฮะหลายๆคนอาจจะคิดว่าหน้าที่การใช้ไมโครโฟนเนี่ยจะต้องเป็นหน้าที่ของนักร้องเดียวนะครับแต่สำหรับผมไม่ครับนะฮะผมจะไม่ยอมให้ตัวเองเนี่ยเลือนหายหรือถูกลืมไปจากเวทีนะครับทุกๆคนทุกๆสมาชิกในวงนะครับนะฮะมีหน้าที่ entertain ได้เท่าๆกัน ทำได้เท่าๆกันนะครับผมนักร้องทำได้คุณก็ทำได้เช่นกันนะครับผม
คือหัวใจ เพราะมันต้องทนอยู่เพื่อสู้ความจริงให้ไหว
เกลียดแฟนเก่ามีไหมส่งเสียงหน่อย
รักเธอแค่ไหน
กันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตยกตัวอย่าง พี่วงดนตรีกลางคืนนะครับนะฮะที่ผมเคยได้ดูแล้วก็ได้นำศึกษานะครับนะฮะมาประยุกต์ใช้ในแบบตัวเองนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ พี่เจน One Night Stand ครับผมนะครับ ต้องบอกว่าพี่เจนเขาเป็นมือเบสนะครับวง One Night Stand แต่คุณรู้ไหมว่าการที่พี่เขาเป็นมือเบสเนี่ยแล้วพี่เขาจอยไมค์เนี่ย พี่เขาทำหน้าที่อ่ะทำให้คนดูสนุกเนี่ยไม่ต่างกับนักร้องเลยนะฮะไม่ต่างกับนักร้องเลยคือแบบเขาเก่งมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องจังหวะเรื่องมุกความฮาทุกอย่างครับนะฮะผมเคยมีโอกาสแบบเล่นเล่นก่อนเขาที่ร้านร้านหนึ่งนะครับเป็นผับแล้วผมอ่ะก็อยู่ดูพี่เขาเล่นต่อจากผมผมแบบ เปิดโลกเลยอ่ะอึ้งเลยแบบโห แบบเป็นมือเบสแล้วแบบจอยไมค์ได้ทำให้ลูกค้าสนุกได้ขนาดนี้เลยนะครับถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับนะฮะในเป็นพี่ๆวงการดนตรีกลางคืนเหมือนกันนะครับคือพี่มิ้นวงมิเอโดครับผม นะครับหรือเจของเราเนี่ยเองครับเจมิ้นนะครับเจมิ้นเนี่ยเป็นคนที่เล่นสุด ไปสุดนะครับใคร ไปร้านอาหารร้านอาหารหนึ่งนะครับนะฮะแถวประชาชื่นนะครับก็จะได้เห็นพี่เขาวันศุกร์วันเสาร์นะครับพี่เขาเนี่ยทั้งเต้นเก่งพูดเก่ง entertain เก่งนะครับลงน้ำด้วยนะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยลงน้ำทำไม entertain ครับผมนะฮะ entertain
Okay.
นะครับผมซึ่งสุดมากนะครับตลกสนุกมากนะครับเวลาแบบดูพี่เขาเล่นนะครับผม ก็ เก่งมากๆนะครับเจ๊นะครับผม แล้วก็ตามที่ผมบอกไปนะครับนักดนตรีทุกคนนะครับมีส่วนร่วมในโชว์ได้นะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมีคลิปตัวอย่างนะครับนะฮะจากรุ่นน้องของผมนะครับเป็นมือกลองวงเมียโดนะครับน้องพีนะฮะ ใครจะว่าแบบมือกลองต้องตีกลองอย่างเดียวไม่ใช่ครับผมนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูครับผมนะฮะว่าเขาทั้งเต้นทั้ง entertain ยังไงได้บ้างนะครับผมไปชมคลิปกันครับ
รูปทรงสง่าหน้าตางามสิ่งกิ้งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ อ่ะร้องเองเลยร้องเองเลยมา เท้าสะโพกอกเออ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย นี่ โอ้โห เป็นไง โอ้ย สุดยอด
เฮียกิจสมทบทุนมาแล้วหนึ่งพันบาทข้างหน้าข้างหน้า
นี่นี่นี่ นี่
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วพี่อ่ะ
ถอดเสื้อเลย
พี่อาร์ตร้องต่อร้องต่อไป
two three four พี่โก้อลากงหงกาต้องตาโอ้โหสาวฝั่งโพนั้นโกยเอ๊
ไป
ยิ้มมีเสน่ห์เก๊เกินมองข้ามเท้าใครกันได้เคยไปเถอะ รูปทรงสง่าหน้าตางามจึงยิ้มได้ยกมือเกือบสามว่า
โอ้โห สุดยอด
พี่ขอท่ากระเชียร์กลับมาได้ไหม อ่ะเท่าเท่า
เป็นไงครับ เห็นไหมครับว่า ดนตรีสาย entertain ที่มัน advance ขึ้นมา มันมันจะแบบว่าแตกต่างกับวงทั่วไปนะครับผมนะฮะตามที่บอกครับผมการจะเป็นสาย entertain เนี่ยนะครับคุณต้องเล่นสุดต้องไปให้สุด คุณต้องไม่เคอะเขิน เวลาคุณจะเล่นคุณต้องไป และทำให้ลูกค้ามีความสุขให้ได้
สู่แล้ว ที่ เคยจบเรื่องแค่ชนไม่ไหว ชีวิตฉันอยากเป็นที่งานนะช่วย
นะครับสิ่งที่คุณจะได้ตอบมาเนี่ยตอบรับกลับมา หนึ่งครับเจ้าของร้านชอบเพราะทำให้ลูกค้าร้านเขาสนุกนะครับข้อสอง ทิปครับผมใครบอกทิปไม่สำคัญเนี่ยผมเถียงเลยนะจริงๆ เวลาคุณเล่นร้านอาหารเนี่ยนะครับนะฮะต้องบอกเลยว่าทิปก็สำคัญนะครับผม ถ้าหากคุณจะเอามาเลี้ยงปากท้องหรือว่าคุณต้องผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนคอนโดเนี่ยบางครั้งบางทีค่าตัวคุณได้ เจ็ดแปดร้อย แต่ทิปเนี่ยคุณได้เป็นพันนะเผลอๆบางทีแบบมีลูกค้ารวยๆที่เขามาดูเนี่ย เขาให้คุณเป็นหมื่นเลยนะฮะคุณลองคิดดูคุณได้ค่าตัวแบบ เจ็ดร้อยแปดร้อยอย่างเงี้ยแต่แบบทิปคุณได้เป็นหมื่นผมเคยมีงานงานหนึ่งเหมือนกัน อ่าเป็นงานอีเวนต์นะครับผมได้ค่าตัวจากงานอ่ะ สามพัน บาท แต่รวมจากทิปแล้วอ่ะคืนนั้นผมได้ แปดพัน อ่านะครับนะฮะก็เป็นแบบ skill การใช้ไมค์การ joy การ entertain นะครับผมนะฮะผลตอบรับที่ได้มาก็คือเนี่ยแหละครับเม็ดเงินจากทิปด้วยนะครับครับผมการคอรัสด้วยเช่นกันครับนะฮะ การคอรัสเนี่ยจะทำให้ดนตรีเนี่ยเพราะขึ้นแล้วก็ช่วยส่งเสริมให้เสียงร้องของนักร้องคุณเนี่ยเพราะขึ้นด้วยนะครับนะฮะยังไงก็ลองฝึกฝนกันดู เรื่องการคอรัสเนี่ยผมได้ฝึกตั้งแต่สมัยมหาลัยนะครับตอนอยู่ Toffee Cake Band ผมก็อธิบายมากไม่ได้เพราะว่าเสียงคอรัสที่มันวิ่งเข้ามาเนี่ยมันแล่นเข้ามาในหัวผมเอง นะฮะ ข้อที่สี่นะครับนะฮะ เล่นให้เรามีความสุขหรือคนดูสนุกนะครับ เล่นให้มีความสุขของผมเนี่ยก็จะเป็นวง Up to Night นะครับนะฮะก็คืออ่าเวลาผมซ้อมหรือว่าผมจะเตรียมตัวที่จะออกไปเล่นเนี่ย ผมจะมีการ rearrange เพลง original นะครับต้นฉบับนะครับนะฮะทำให้มันไม่น่าเบื่อทำให้มันสนุกนะครับผมทำให้มีสีสันมากขึ้นนะครับก็เป็นการฝึกความคิดกระบวนความคิดพัฒนานะครับการออกแบบดีไซน์ดนตรีด้วยนะครับผมนะฮะเล่นให้คนดูมีความสุขก็มักกะสันเลยครับผมนะฮะพอเราคนดูมีความสุขเราก็มีความสุขด้วยคนดูหัวเราะคนดูชอบเราก็มีความสุขด้วยจริงไหมฮะ
Yes.
ข้อห้าครับผมมาถึงข้อห้ากันแล้วนะครับนะฮะ วิธีการออดิชั่นนะครับ วิธีการออดิชั่นเนี่ยของผมเนี่ยจะแบ่งหลักๆเป็นสองอย่างนะครับผม ข้อแรกคือ connection ครับผมนะฮะคุณเป็นนักดนตรีคุณควรจะมี connection อย่างยิ่งนะครับนะฮะคุณควรจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนคุณควรจะแบบรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนๆพี่ๆนักดนตรีกลางคืนไว้ให้มากๆนะครับ เพื่อเพื่ออะไรแบบบางทีคุณมีรุ่นพี่ กลุ่มหนึ่งอยู่ที่เขาเล่นในร้านที่แบบดีๆดังๆใหญ่ๆนะครับ ผมก็จะเข้าไปแบบถามสอบถามเขาว่าร้านนี้ออดิชั่นยังไงครับพี่ใครเป็นคนดูวงครับผมขอเบอร์ติดต่อได้ไหมนะครับนะฮะก็เป็นการเขาเรียกว่าต่อยอดโอกาสของเราอ่ะให้พาตัวเองอ่ะไปในร้านที่ดีขึ้นได้นะครับนะฮะแล้วก็อันที่สองครับผมอย่ากลัวที่จะทักร้านไปทางเพจ Facebook ครับผมร้านแต่ละที่เนี่ยส่วนมากเขาจะมี Facebook ใช่ไหมครับคุณก็ search เข้าไปเลยครับใน Facebook แล้วคุณก็โทรหรือว่า direct chat อะไรไปหาทางร้านเขาได้เลยครับผมติดต่อออดิชั่นได้ที่ไหนครับใครเป็นคนดูวงครับนะฮะก็ถ้าอยากได้งานเราก็ต้องกล้าที่จะทักร้านไปด้วยนะครับ
Wow.
rate ราคานะครับที่มันแตกต่างกันอย่างอย่างที่ผมกำลังจะพูดนะครับผมอะเล่นทั้งร้านหกร้อยแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมก็เริ่มจากราคาน้อยๆนี่แหละนะครับคือผมอะ <coughs> อยากพาตัวเองอยากพัฒนาตัวเองนะครับให้ไปเล่นร้านดังๆได้ไปเล่นในที่ที่ดีขึ้นได้นะครับนะฮะแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าผมไม่ชอบร้านหกร้อยผมจะยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะครับมีร้านหนึ่งผมเล่นอยู่วันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งที่พระรามสองนะครับชื่อร้านบูสบาร์นะครับร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าไกลนะครับผมอยู่บางพลัดผมต้องไปเล่นพระรามสองนะครับแต่ลูกค้าที่เนี่ยน่ารักมากสุดๆคือจอยสนุกเต้นให้ทิปดีด้วยร้านนี้ให้ทิปดีด้วยนะครับเจ้าของร้านก็ใจดีนะครับผมก็มีความสุขที่จะทำงานตรงนี้ที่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 พระรามสองนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าบางทีอ่ะเม็ดเงินอ่ะมันไม่สามารถตอบความสุขของคุณที่เล่นในหนึ่งหนึ่งโชว์ได้นะครับนะฮะถึงผมจะอยู่บางพลัดมาเล่นพระรามสองผมก็จะมานะครับพูดในมุมนะครับร้านที่ได้ หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนะฮะก็จะเป็น feel ที่แตกต่างกันนะครับนะฮะแต่สิ่งที่คุณได้คือหนึ่งอย่างแรกเลยเงินได้เยอะกว่านะครับคุณต้องเล่นร้านหกร้อยบาทนะครับสองที่นะครับผมคุณถึงจะได้เท่ากับเล่นร้านดีๆนะครับที่ได้ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย บาทเพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็เป็นโอกาสนะครับนะฮะที่หลายๆคนเนี่ยอยากรู้อยากพัฒนาอยากลองเข้ามาเล่นดูนะครับนะฮะมันก็ได้เงินเยอะจริงๆนะครับแต่กฎเกณฑ์กติกาของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างกันไปนะครับนะฮะจากร้านที่ได้หกร้อยนะครับเขาอาจจะ fix เรื่องการแต่งตัวเขาอาจจะ fix เรื่องแบบว่าแนวเพลงนะครับอาจจะไม่ให้เล่นแนวใดแนวหนึ่งอาจจะให้เราแบบทำการบ้านแบบไปทำเมดเล่มาอ่าฮะหรือว่าโจทย์กติกาของเพลงของร้านเขาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับผมไม่ได้บูลลี่นะครับร้านไหนจะดีกว่ากันนะครับนะดีทั้งหมดนะครับโอเคต่อไปนะครับนะฮะข้อหกแล้วครับผมนะครับข้อนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยอยากรู้กันมากเลยนะครับนะฮะถามผมทั้งในแชทนะครับหรือหรือว่าเจอกันเนี่ยก็จะถามผมว่ารายได้นักดนตรีกลางคืนเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมจะพูดง่ายๆเลยนะครับนะฮะก่อนโควิดนะครับผมมีรายได้ดนตรีกลางคืนนะครับ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทครับผมนะฮะ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ห้าหมื่น ถึงหกครับ เยอะไหมครับ ถ้าเปรียบเทียบกับงานหลายๆงานนะครับ ผมว่าเยอะนะ ได้เลยนะ ห้าหมื่น หกหมื่น บาทเนี่ยนะครับผม นะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ผมทำตาม pattern ข้างบนที่ ที่ผมบอกไปนะครับนะฮะ แต่ผมว่ามันมีจุดที่ peak ที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ สิบหก สิบเจ็ด รอบนะครับ คุณไม่สามารถนะครับ ผมอ่ะไม่สามารถเลยที่จะไปหาแบบรอบอื่นมาเพิ่มได้อีกแล้ว คือมันเหนื่อยมาก มัน max มากๆแล้วนะครับ ต่อสัปดาห์นะครับ คุณลองคิดดูว่าผมออกจากบ้านตั้งแต่เย็นเลยนะครับ กลับมาอีกทีก็ตีสองตีสามแล้วนะครับ ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ นะฮะ แต่ว่ามันก็คุ้มค่านะครับ กับเม็ดเงินที่มันได้มาเหมือนกันนะครับ ครับผมนะฮะ ทั้งหมดที่ผมกล่าวไปนะครับนะฮะ ห้าถึงหกหมื่นบาทเนี่ย มันไม่ใช่เรทที่เยอะที่สุดนะครับนะฮะ ผมไม่ได้เป็นมือกีตาร์ที่แบบรวยงานเยอะที่สุดนะครับนะฮะ มีพี่ๆนะครับ เอ่อ หรือเพื่อนๆนะครับ นักดนตรีกลางคืนนะครับ ที่เขามีรายได้มากกว่าผมอีกนะนะครับ อาจจะแบบว่ารอบเยอะกว่า หรือว่า อ่า เป็น backup ของศิลปินอะไรเงี้ยครับ rate ราคาเขาก็จะเด้งสูงไปกว่าพวกผมอีกนะครับ นะครับ นะฮะ แต่ตอนนี้ผมต้องขอเบรกไปนิดนึงนะครับ งานผมไม่ได้ ห้าหกหมื่นเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด สิบสี่ รอบครับผม ผมเล่นวันละสองรอบนะครับ ทุกวันนะครับ เล่นกับวงโฟล์ก เล่นกับวงแบนด์ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า แต่ก่อนเนี่ย ก่อน ก่อนโควิดอ่ะ ผมมี สิบหกถึงสิบเจ็ด รอบ ซึ่งมันเหนื่อยมากนะครับ ใครบอกว่าอะไรเนี่ย เล่นดนตรีไม่กี่ชั่วโมงเหนื่อยได้ยังไง เหนื่อยนะครับ นะฮะ เวลาชีวิตของคุณอาจจะเปลี่ยนเลย แบบกลางวันสลับเป็นกลางคืนอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ตื่นขึ้นมาอีกวันก็แบบเหนื่อยมากๆแล้วนะครับ นะฮะ เพราะว่าเราเต็มที่ด้วยนะครับ เวลาเราโชว์ อ่ะ นะครับ นะฮะ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับผม นะฮะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ นะฮะ สำหรับใครที่สนใจจะมาทำงานดนตรีกลางคืนนะครับ หรือว่าพี่ๆที่เล่นดนตรีกลางคืนอยู่แล้วอยากจะพัฒนานะครับ นะฮะ ก็ทั้งหมดที่ผมกล่าวไปก็เป็นประสบการณ์ตรงของผมนะครับ ที่เล่นดนตรีกลางคืนมา เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ นะฮะ ก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะครับ นะฮะ หรือเพื่อนๆทุกคนที่สนใจเล่นดนตรีกลางคืนน่ะ หรือเล่น หรือเล่นอยู่แล้ว พัฒนาตัวเองนะครับ ให้ไปไกลได้มากขึ้นนะครับ นะฮะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้มากขึ้นนะครับ ผมอยากเห็นแบบทุกคนน่ะมี มีเงิน มีรายได้ที่ดีนะครับ จากการเล่นดนตรีกลางคืนนะครับ พัฒนาแบบ rate ราคาไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ไม่ดราม่ากันตามกลุ่มนะครับ ว่า rate สามร้อยห้าสิบ ห้าร้อย อะไรเงี้ยนะครับ ผมไม่อยากให้ทะเลาะกันนะครับ นะฮะ ยังไงก็พัฒนาตัวเองนะครับ ให้เหมาะสมกับ rate ราคาที่ได้ขึ้นมาด้วยนะครับ และที่สำคัญด้วยนะครับนะฮะ เก็บออมนะครับนะฮะ เป็นนักดนตรีคุณต้องเก็บออมนะครับ ผมเคยเป็นนักดนตรีที่สุรุ่ยสุร่ายมาก่อนนะครับ หากลางคืนได้กลางวันคือใช้หมดแล้วนะครับ ไม่ดีนะครับ ให้พึงนึกไว้เสมอนะครับว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญขึ้นนะครับนะฮะธุรกิจบันเทิงธุรกิจกลางคืนจะโดนก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ คุณควรจะ save เงินออมไว้นะครับนะฮะเงินได้มาหาง่ายก็จริงนะครับ ไปง่ายก็ไปง่ายเหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมนะฮะสำหรับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ผมฝากด้วยแล้วกันนะครับนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับนะฮะคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับนะฮะให้นักดนตรีท่านอื่นนะครับนะฮะได้มีได้รับประโยชน์นะครับจากคลิปของผมนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับนะฮะสำหรับ YouTube Channel ของผมนะครับ ก็เข้าไปกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลงานการ cover นะครับหรือว่าการเล่นของ Up to Night แล้วก็ทางมักกะสันนะครับนะฮะผมก็จะลงไว้ในนี้แหละนะครับนะฮะสนใจติดต่องานนะครับ inbox ได้ครับผมนะครับอีเวนต์ยังรับอยู่นะครับนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอบคุณทุกคนมากนะครับนะฮะมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับนะฮะถ้ามีคำถามเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกนะครับนะฮะตอบคำถามของใครๆที่มีข้อสงสัยแล้วกันนะครับนะฮะแต่วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ
Okay.
ติดขัดยังไงยังไงก็ขอโทษด้วยครับนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม